เอธิโอเปียได้รับการกล่าวอ้างนะครับว่าเป็นประเทศที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เอธิโอเปียก็ยังเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ของชาวคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ ไม่เพียงเท่านั้น ในประเทศเอธิโอเปียเนี่ยก็ยังเป็นที่ตั้งของเมืองศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิม ไม่น่าเชื่อเลยว่าเพียงแค่ประเทศประเทศเดียวเนี่ยเราสามารถได้เห็นพัฒนาการของสังคมมนุษย์เนี่ยตั้งแต่ในยุคแรกๆจนกระทั่งมาถึงยุคปัจจุบัน ผ่านทั้งวิถีชีวิต แล้วก็สถาปัตยกรรมนะครับรวมถึงวัฒนธรรมต่างๆ
ติดตามเรื่องราวตลอด 20 วันของนิ้วกลมในประเทศเอธิโอเปีย ในรายการพื้นที่ชีวิตชุดเอธิโอเปีย 3 สัปดาห์ต่อเนื่องกัน เริ่มวันพุธที่ 21 สิงหาคมนี้ 4 ทุ่มครึ่งทางไทย PBS